สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับป้ากะลุง channel เช่นเคยนะคะ กินที่ปลูกปลูกที่กินตามรอยพ่อหลวงค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้เรามาทำอาหารโบราณกันนะคะ ชื่อว่าแสร้งว่ากุ้งค่ะ มาดูส่วนผสมและวัตถุดิบกันก่อนค่ะ มีกุ้งแม่น้ำย่างนะคะ ขิงซอยค่ะ หอมแดง น้ำมะขามเปียก ตะไคร้ซอย มะนาวพริกขี้หนู ใบมะกรูดซอย น้ำปลา น้ำตาลโตนด น้ำพริกเผา ใบสะระแหน่ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็นำกุ้งย่างนะคะ ไปแกะเปลือก แล้วก็หั่นเป็นคำๆ หรือว่าจะหั่น ชิ้นบางๆก็ได้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกครั้งนะคะ
ต่อไปก็เป็นการทำ น้ำปรุง แสร้งว่ากุ้งกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ ใส่น้ำพริกเผาลงไป พริกเผา ตามด้วยน้ำปลานะครับ น้ำตาลโตนด น้ำมะขามเปียก นี่เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นเมื่อมันคลุกเคล้าเข้ากันแล้ว กำลังคลุกเคล้ากันอยู่นะครับ
แล้วก็ชิมรสใช่ไหมคะคุณลุง
ครับเมื่อคลุกเคล้ากันเข้าแล้วก็ชิมรสชาติดูถ้าไม่เปรี้ยวก็ มีสิทธิ์เติมมะนาวลงไปนะฮะ ชิมดูแล้วนะครับ รสชาติก็กลมกล่อมดีอยู่ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเติมเปรี้ยวแต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็อาจจะเติมเปรี้ยวทีหลังได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเติมพริกขี้หนูลงไป เติมพริกขี้หนูลงไปนะครับ แสร้งว่ากุ้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณป้าก็แบ่งเป็นคำๆโดยทานกับผักสดนะครับ อาจจะเป็นผักอะไรก็ได้ตามที่ท่านชื่นชอบ ลักษณะก็คล้ายๆกับพรากกุ้งอะครับ แต่ว่าแสร้งว่ากุ้งนี้เราไม่เน้นที่เผ็ดนะครับ เราจะเน้นอยู่ที่
ความหอมของ
ความหอมของสมุนไพรนะครับ คือใบมะกรูด ตะไคร้ซอย แต่รูปลักษณ์ก็น่าทานนะครับ
รสชาติก็กลมกล่อมค่ะ
ครับ
ไม่ไม่มีแบบว่า รสชาติไหนที่โดดไปไม่เปรี้ยวจัดไม่ไม่เผ็ดจัดนะคะคุณลุง ก็เป็นอาหารโบราณใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่เน้นเผ็ดนะฮะ
ก็ฝากท่านผู้ชมไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามค่ะ แล้วพบกับป้ากะลุง channel ในคลิปต่อๆไปนะคะ